เชวาเที่ยวปิ่นฟาร์มปะ
ใส่แมสอะค่ะ หมวกอยู่ไหนคะหมวกหมวก หาหมวกสิ เอาหมวก ใส่หมวกค่ะแดดร้อน
จับมือมา
ไปแล้วไป อะไรมะอะไรคืออะไร รถเหรอไปรถเขาจอดเฉยๆไปร้อนร้อนไป
มีนกขายด้วยลูก
เอาเหรอชอบอันนี้เหรอ ตัวอะไรลูก ตุ๊กตาแต่งสวนเต่า
ไม่หยิบนะ
ชอบเหรอ ไปดูสัตว์กันปะตรงไหนไม่รู้ข้างในป๋าหยิบเหรอให้ป๋าหยิบเหรอ
ไม่หยิบค่ะไม่หยิบมาเชว่าจับมือมา
ป๋ายังไม่เอาค่ะ เห็นไหมเชวานกตัวใหญ่ นกแก้วมาคอ
เห็นนกแก้วไหมลูก ไหนเชว่าเฮ่สิ เฮ่สิ
ฮะ นางแก่ป่ะ ไป เดี๋ยวค่อยมาดูตอนเย็นไปไปเดินไปดู นกตรงนู้นก่อนไป
เห็นกิ้งก่าไหม
โอ้ เขาให้ดูหรือเปล่า ที่เขาดูสัตว์กัน
อยู่ตรงนู้นข้างใน
ตรงไหน กลัวเหรอลูก
นกหงส์โยก
ชอบไหมชอบไหม
ขายค่ะขายเฮ้ยมีคนเล่นน้ำด้วยอ่ะ น่ารักดีนก
อะไร
นกเล่นน้ำ
ใช่เขาอาบน้ำ
ไม่จับนะ กิ้งก่าหรือปะไปทางนู้นกัน อุ้ย
กลัวไหมลูก
กลัวไหม
งู
ไม่จับ งูกลัวไหมกลัวไหม กลัวเหรอลูก <laughs> นี่กลัวเหรอลูก
กลัวหนูจะจับชื่อเป็ดน้อย นี่กลัวเหรอลูก
น้องเป็ดค่ะงูหลาม
เฮ้ยมานี่ครบเลยเว้ย ได้ซื้อผักด้วย คอชอบไหม ชอบไหมชอบเหรอ ชอบไหม ชอบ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 จะจับ
มาอุ้มไหม
ชอบป่ะ
ชอบไหมคะ
กลัวเหรอเห็นบอกหนูอยากดู
เต่าไงลูกเต่าเต่าญี่ปุ่นนะ
อย่ามือเข้าไป
ไม่จับค่ะไม่จับ
ดูเฉย
มีสิบบาทไหม
หยอดเป็นเหรอ
เขาเห็นในเกมแล้วมั้ง
หมุนเหรอ หนูไม่เคยเล่นเลยนะ เป็นแรก หยอดเป็นป่ะ
อยากตรงนี้
เดี๋ยวไม่ถึงอะดิ
อืม แล้วหมุน หมุน
หยิบมือ
หมุน หมุนทางนี้ค่ะ อ่ะจับหมุนอย่างนี้ อืม
เย้หล่นแล้วลูกอยู่อยู่ข้างล่างไม่ใช่เหรอ มาแล้วนี่ไง
มาแล้ว
มาเร็ว
อ้าวหยิบยังไง
อ่า
หยิบอย่างนี้อ่ะ
ไม่ เดี๋ยวอย่าให้แม่ หยิบสิลูก
อ่าของเล่นชิ้นแรกที่เชวาเลือกเอง <laughs> อ่ะเสร็จแล้วปะ
มาแล้วออกมา
go go
ระวังข้างหลังพี่เขาเดินหลบหน่อยหลบหน่อย
เสร็จแล้วมา
ส่วนต้นไม้ ค่าบริการ แปดสิบบาท ไปดูนกป่ะ
นี่ห่านหรือเป็ดคะลูก
เจ๊เอ๋ ชอบไหม
แต่ไม่ ไม่เอาเหรอ ไก่หม่ำไม่ได้ค่ะ
มอมมาม
ลูกบอลน่ะ เอามาเอาบอลมาให้หม่าม้ามา อ๋อไม่ให้
ไก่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 กำลังกินอาหารอยู่ ดูสิดูสิเคยเห็นไหมคะ เชวาเคยเห็นไหมลูก เชวาเคยเห็นไหม
ไก่
เชวาเคยเห็นไหมคะไก่ ไม่เคยเห็นใช่ไหม อ้าวตู้บริจาคยี่สิบบาท
อืมเทวา
มันมารอแล้วลูก
นี่นี่ทางนี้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 
โอ้มารอแล้วเนี่ย ว้าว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  โอ้โห
โอ๊ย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  โหมันหิวกันขนาดนี้เลยเหรอ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหไอ้นี่ใหญ่กว่าเพื่อนแย่งหมดเลย
เออ
แย่งตัวอื่นหมดเลย มาแล้วมาแล้ว มาแล้วเชว่าเร็วลูกนะ โอ้โหโอ้โห ดูสิ โอ้โหตัวนี้ก็ด้วย
<laughs> แย่งจริงด้วย
แย่งมันแย่งมันใหญ่กว่าตัวอื่นเขาเออให้หน่อยให้หน่อย
อืม เออ
ตัวนี้แย่งเขาเนี่ยตัวเนี้ยเนี่ย ตัวนี้ใหญ่กว่าเขาตัวผู้เขายาวจ้ะ เนี่ย
โอ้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 
โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ยชนอยู่นะบอกแล้วเฮ้ย
อุ้ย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 
มันดุเขาอะตัวเนี้ย เป็นไงลูก
ต้องให้เลยเนี่ย
อืมชอบไหม ฮะ
อืม เทวาระวังนะคะ
มาแล้วกัน ดูมันชนเขาแล้ว ชน
ดุจริงๆด้วย
มันดุมันดุมันดุเข้าไปดู
โอ้ขวดเดียวนี่ให้นานเหมือนกันนะเนี่ย
ชอบไหม เคยเห็นไหมเนี่ย โอ้โหโอ้โหโอ้โห ไล่คนอื่น ไม่พอใจ เลยลูก
เมื่อกี้หนูดูม้าหรือยัง
แมงลง อืมนี่ไง เชียวนั่งดีๆเชียวนั่งดีๆหนึ่งสองสาม เชียว เชียว
อ้าว ทำไมขึ้นง่ายแต่หนูเมื่อกี้ตอนลงหนูลงทีละก้าวเลยเหรอ
ชอบไหมชอบไหม ชอบไหม เนี่ยกระต่ายกระต่าย แหมกระต่ายไม่กินหมวก กระต่ายกินแครอท แครอทเนี่ยหนูเหยียบอยู่เนี่ยแครอท ไหนไหนนู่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 น นู่นนู่น มันง่วงมันนอนแล้วลูก
ระวังตก
เนี่ย กลัวหนูหรือเปล่าเนี่ยมันหนีเนี่ยกิ้งก่าเนี่ย ว้าไม่จับนะคะ ไม่จับนะคะ